มีหลายคนถามกันเข้ามานะคะ เกี่ยวกับโปรเจกต์ในการนับวัตถุบน Conveyor วันนี้นะคะเรามี tutorial สำหรับการทำโปรเจกต์นี้บน Raspberry Pi AI Kit ไปดูกันเลยค่ะว่าจะต้อง set up ยังไงบ้าง สำหรับตัวฮาร์ดแวร์นะคะจะเป็นตัว Raspberry Pi AI Kit for Defect Detection โดยเซต kit นี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยตัว Raspberry Pi 5 นะคะ แล้วก็ตัว Hailo AI Accelerator นะคะ แล้วก็จะมีตัว Raspberry Pi Camera Module 3 จากนั้นนะคะให้ไปที่ Tutorial Page ของ Cytron นะคะ ไปที่ตัว Tutorial ของโปรเจกต์นี้ได้เลยค่ะ ก็ทำตาม Tutorial เรื่อยๆนะคะ จนมาถึงขั้นตอนที่ 3 ก็คือการเตรียม Hailo Model นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมี Tutorial ที่ทำไว้อยู่แล้ว ก็คือตัวนี้เลยเนาะ จะมีตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมเจ้าตัว Raspberry Pi กับ AI Hat การเชื่อมต่อ แล้วก็การลงโมดูลต่างๆนะคะ ไปจนถึงขั้นตอนการเตรียม Dataset การ annotation แล้วก็การแปลงตัวโมเดลให้ใช้งานได้กับตัว AI Hat ของเรา ในส่วนของตัวโค้ดนะคะ สามารถคัดลอกไปรันบน Raspberry Pi ของเพื่อนๆได้เลย เพียงแค่ต้องเปลี่ยนตัวโมเดลให้เป็นโมเดลที่ลูกค้า train มาแล้วนะคะ ซึ่งในตัวโค้ดเนี่ยก็จะมีการบรรยายแต่ละบรรทัดไว้อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็มาทำความเข้าใจ workflow แบบง่ายๆ ของตัวโค้ดตัวนี้ดูก่อนนะคะ เริ่มจากการอ่านภาพจากกล้องนะคะ เราจะใช้ตัว library ของ PiCamera 2 นะคะ หรือถ้าใครใช้เป็นเว็บแคมเนี่ยก็ใช้เป็น OpenCV ได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำภาพเข้าตัวHailo 8L เพื่อทำ inference นะคะ จากนั้นเมื่อได้ตัวประมวลผลออกมาแล้วเนี่ย เราจะทำ post processing หรือว่าการเอา raw output ของ Hailo เนี่ยที่ทำการ detection แล้วออกมาแล้วก็มาทำตัว bounding box ด้วยตัว OpenCV อีกทีหนึ่ง จากนั้นจะเป็นฟังก์ชันของการ tracking แล้วก็ counting นะคะ โดยในโค้ดนี้เนี่ยเราจะมีการ tracking แล้วก็นับจำนวนเมื่อจุดศูนย์กลางเนี่ยได้ผ่านตัวเส้นที่เรากำหนดไว้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็คือการ render overlay หรือว่าการวาดกรอบวาดจุดวาดเส้นต่างๆนะคะ โดยเราจะใช้ OpenCV ค่ะ จากนั้นเราก็แสดงผลแบบ real time นะคะ จากนั้นเรามา run code เพื่อทดสอบตัวระบบของเรานะคะ จะเห็นว่าเมื่อตัวจุดศูนย์กลางของกล่องเนี่ยได้ผ่านตัวเส้นที่เป็น counting line เนี่ยไปแล้วก็จะเป็นทำการนับนะคะ ซึ่งแต่ละกล่องที่นับเนี่ยก็จะเป็นกล่องชนิดเดียวที่เรา train ไว้นะคะ เป็น dataset ที่เราเลือกค่ะ ในส่วนของความเร็วในการประมวลผลหรือว่าตัวความแม่นยำนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับขนาดของโมเดลของลูกค้าเลย แล้วก็ความหลากหลายในการ train หรือว่าสามารถทำในส่วนของ pre-processing ว่าขนาดเนี่ยน้อยที่สุดเป็นขนาดไหนใหญ่ที่สุดเป็นขนาดไหน แบบนี้ก็จะเพิ่มความแม่นยำให้กับตัวอัลกอริทึมของการนับจำนวนบน conveyor ได้เช่นกันค่ะ หรือว่าในส่วนของโค้ดหรือว่า condition อื่น ๆ ที่คิดว่าไม่จำเป็นเนี่ยก็สามารถตัดออกได้เพื่อให้การประมวลผลเนี่ยมีความเร็วมากขึ้น